ขอทุกท่านพนมมือนะครับ ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชา พระรัตนตรัยกราบพระรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงราคณะ ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
อุกาสะอามะพันเต
ปาณา ติปาตาเวระมณีทิยามิ
ปาณาติปา
ม
ครับ สวัสดีครับ
ี
อันนี้ก็เป็นพิธีสงฆ์นะครับก็
สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
ผู้เกษียณอายุราชการครับครูจริยาภรณ์
อทินนาทานา
พวงร้อยกับครู
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กัญญาภรณ์นะครับ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณ
ก็ ไหว้พระ
ี
ขอพร
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับแล้วก็ทำบุญโรงเรียนในตัวนะครับ วันนี้วันที่สามสิบกันยายนแปดก็
กาเมสุมิจฉาจารา
ก็จะเกษียณอายุราชการก็มาไหว้พระ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ลาสถาบัน ลาโรงเรียน
มุสาวาทา
ลานักเรียนลาครูบาอาจารย์นะครับก็เป็นสิ่งที่ดี
เวระมณี
ให้จิตใจสบาย
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่มะค่าวิทยานะครับอำเภอโนนสูง
สาว ทา
ตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงโคราชครับ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็เป็นวันที่ปลื้มใจแทน
สุราเมรย
ผู้เกษียณอายุด้วยนะครับ
มัชฌะปมาทัฏฐานา
ครับ เพื่อถ้ามีความสุขความเจริญตลอดไปครับ
เวระมณี
สวัสดีครับ
สิกขาปะทังสมา